สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะสอนทุกคนนะครับหา Secret Portal นะครับหรือว่าประตูลับนั่นเองนะครับทุกคนนะก็ตอนนี้นะครับเกมเนี่ยมันได้อัปเดตมาใหม่นะครับทุกคนนะก็จะมีประตูเข้ามาทั้งหมด 3 ประตูนะครับแล้วก็แต่ละประตูเนี่ยนะทุกคนมันจะมีตัวลับอย่างละ 1 ตัว แต่ว่าต้องเป็นระดับ Secret นะครับซึ่งระดับที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยมันไม่ drop ตัวลับนะครับแต่ว่าพี่จะสอนว่าจะเริ่มหาเนี่ยหายังไงสำหรับคนที่เป็นสายโซโล่นะครับสำหรับประตูเนี่ยจริงๆก็เล่นไม่ได้ยากนะสามารถโซโล่ได้นะครับทุกคนแต่ว่าอาจจะต้องมี buff Almighty 1-2 ตัวนะครับน่าจะโซโล่ได้สบายชิวๆนะครับทุกคนนะโอเค มาเริ่มที่อันดับแรกเรานะครับไม่มีประตูเลยใช่ไหมทุกคนสมมติว่าเราไม่มีประตูใช่ปะเราก็ไปที่ story ไว้ทุกคนนะไปโหมด Infinity นะทุกคนนะเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับเอาเดี๋ยวนะพี่ต้องใส่ unit 1ตัวว่ะทุกคนเดี๋ยว Equip Base ไปก่อนโอเคก็เข้ามาตรงนี้นะครับทุกคนก็เลือกมาสักด่านหนึ่งนะครับแล้วก็ไปที่ Infinite นะครับก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมัน drop Demon Portal นะครับเป็นระดับ rare กับ Epic นะทุกคนซึ่งแต่ละด่านนะครับเนี่ยอันนี้จะ drop ซ้ำนะอันนี้ drop ซ้ำก็อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น 3 ด่านหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็เป็น Demon Portal เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้ Demon Portal นะครับก็เล่นด่านแรกก็ได้นะครับแล้วก็ Infinite นะจะได้ง่ายๆหน่อยส่วน Blue Planet นะครับมันจะ drop เป็น Cursed Kingdom นะครับทุกคนเห็นปะก็ประมาณนี้นะครับนะ Infinite นี่ Underwater ก็จะเป็น Cursed เหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรอันนี้ก็ยังเป็น Cursed อยู่นะครับ แล้วก็ Snowy ล่ะ Snowy เปลี่ยนเป็น Ancient Dragon นะครับทุกคนถ้าอยากได้ Ancient Dragon เนี่ยก็ต้องมาเล่นอันนี้นะครับ Infinity นะทุกคนให้ทุกคนนะครับเล่นแค่ 31 wave นะครับทุกคนนะก็คือ 31 wave เหมือนที่เราเคยหา reroll นะครับถ้าเกิดว่าเราได้นะครับมันจะเด้งมาพร้อมกับ reroll เลยนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะได้เป็นประตู rare นะครับทุกคนจากนั้นนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราได้ประตู rare มาแล้วใช่ป่ะทุกคนเราก็กดใช้งานนะครับทุกคนนะมันก็จะมีให้เราเลือกว่าเล่นกับเพื่อน only หรือว่า open แบบเล่นได้ทุกคนครับก็ open เล่นได้ทุกคนใช่ป่ะ อ่ะทำไมมันให้มันพี่เปิดไม่ได้วะอ๋อมันต้องถอยออกมาหน่อยนะครับนะถอยออกมาหน่อยนะบางทีบอกว่าเราอยู่ใกล้ล็อบบี้ก็เปิดไม่ได้นะครับทุกคนนะอ่ะพี่จะเลือกเป็นระดับ rare นะครับแล้วก็กดใช้งาน open ไปประมาณนี้นะครับอ่ะถ้าเกิดว่าเราเล่นระดับ rare นะครับทุกคนสิ่งที่เราจะได้ก็คือตามนี้เลยนะครับนะนี่นะครับก็คือจะได้ reroll 2อันนะครับแล้วก็จะได้ประตูepic นะครับแบบการันตี 1 ประตูนะแล้วก็ Spirit Orb นะครับมีโอกาส drop 50% ประมาณนี้นะครับไอ้พวกนี้คือ 4 ชิ้นเนี้ยคือได้แบบการันตีส่วน Spirit Orb เนี่ยคือโอกาส drop 50% นะครับเล่นได้ทั้งหมด 4 คนนะครับพี่รู้สึกว่ายิ่งไปหลายคนนะครับมอนมันเลือดจะยิ่งเยอะนะครับแล้วก็แต่ละด่านนะครับจะเป็นการ random นะครับอาจจะเป็นเจอมอนที่วิ่งเร็วหรือว่าเป็นมอนที่มีเลือดคูณ 2 อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันจะบอกตอนเราเริ่มเกมนะครับทุกคนอ่ะอันนี้พี่ไม่ได้เล่นให้ดูนะครับทุกคนจากนั้นนะครับสมมุติเราไปเปิดประตู Epic นะครับทุกคนนะอ่ะ ไปที่ประตู Epic กันนะครับอันนี้ประตู Epic นะครับทุกคนกดใช้งานประตู Epic นะครับ สิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือนี่นะครับมีโอกาส 60% ได้ประตู Legendary นะครับทุกคนโอเคไหมซึ่งแต่ละด่านนะครับมันไม่เหมือนกันนะแต่ละประตูมันไม่เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเป็น อย่างประตูอันอื่นนะครับมันจะอาจจะเป็น Legend 80% ก็ได้นะครับไอ Ancient เนี่ยมันเป็นตัวที่ drop ยากสุดนะครับทุกคนนะ Ancient Dragon เนี่ยมัน drop ยากสุดนะถ้าเกิดว่าเป็นอีก 2 อันนั้นนะครับนะถ้าเป็นอีก 2 อันนะที่ไม่ใช่ Ancient ก็จะมี Demon นะ Demon กับ Curse นะครับโอกาส drop มันอาจจะเป็น 80% สำหรับประตู Legendary นะครับแล้วก็ประตูที่จะพาเราไปหาประตู Secret นั้นก็คือประตู Mythic นะครับทุกคนนะก็คือเราต้องเล่นประตู Legend เพื่อที่จะหาโอกาส drop ประตู Mythic นึกออกไหมประมาณนี้นะครับทุกคนมันต้องเล่นไล่ๆไปเรื่อยๆนะกรณีสายโซโล่ก่อนนะคนที่เล่นโซโล่ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้ประตู Mythic นะครับพอน้องนะครับได้ประตู Mythic แล้วเป็นยังไงต่อนะครับพี่จะขึ้นรูปให้ดูประมาณนี้นะครับขออนุญาต แฟนดอมของ Anime Defender นะครับทุกคนนี่นะครับอ่ะสมมุติว่าน้องมี Demon นะครับDemon Portal ที่เป็น Mythic นะครับทุกคนโอกาสที่น้องเนี่ยถ้าน้องเป็นคนเปิดประตูนะก็คือ host เนี่ยก็หมายถึงคนเปิดประตูนะครับมีโอกาส 20% นะครับจะได้รับเป็น Secret Portal นะครับนะเนี่ยก็คือ Secret Portal ถ้าน้องอยากได้ Secret Portal ก็ต้องเปิดประตู Mythic นะครับนะมีโอกาส 20% นะประมาณนี้ส่วนคนที่เข้ามาเล่นด้วยนะครับมีโอกาส drop ประตูลับ 10% นะอันนี้กรณี Demon เท่านั้นนะครับต่อไปกรณี Cursed Kingdom นะครับสมมุติว่าเราเป็นเจ้าของนะครับเปิดประตู Mythic นะครับโอกาส drop ประตูลับของเราอยู่ที่ 6% นะครับสำหรับคนเปิดนะแล้วก็สำหรับ 3% เนี่ยสำหรับคนที่เข้ามาเล่นด้วยกับเรานะครับทุกคนส่วนไอตัว Ancient Dragon เนี่ยคือยากสุดเลยนะครับสมมุติว่าเราเป็นคนเปิดระดับ Mythic นะครับโอกาส drop แค่ 3% แค่นั้นนะทุกคนเห็นปะ 3% for host นะครับแล้วก็ 2% สำหรับคนที่เข้ามาเล่นกับเรานะครับทุกคนโอเคแล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเรา drop มาเรียบร้อยแล้วนะครับสมมุติว่าเราดวงดีนะครับนะ 3% นะครับเราดวงดีนะเนี่ยเราดวงดี 3% ปุ๊บหรืออาจจะเป็น 2% ที่เราดวงดีนะครับนะเราก็จะได้เป็น Secret แล้วจากนั้นนะครับคนที่เปิดประตู Secret นะครับนะสมมติว่าพี่ได้มาแล้วพี่เป็นคนเปิดนะครับพี่ก็จะได้ตัว Dragon Wizard เนี่ยพี่ได้เลย 100% นะสำหรับคนที่เป็นคนเปิดส่วนคนที่เข้ามาเล่นกับพี่นะครับมีโอกาส 2% ซึ่งน้อยมากๆเลยนะครับทุกคนตัวนี้ยากสุดนะครับเนี่ยไอ้ Dragon Wizard นะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่อันนี้ร่าง shiny นะครับถ้าร่างปกติจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลยประมาณนี้โอเคส่วนตัวพี่ก็ยังไม่ได้นะครับทุกคนแล้วก็อีกประตูหนึ่งก็ Cursed นะครับ Cursed ก็จะเป็นตัวนี้นะครับทุกคนนี่ Cursed ก็จะเป็นเหมือนกัดนะไม่แน่ใจว่าใช่กัดหรือเปล่านะครับร่าง shiny โคตรเท่เลยนะครับทุกคนนี่เท่มากนะครับพี่ก็อยากได้ตัวนี้นะรู้สึกว่ามีน้องใน Discord พี่นะครับจะได้2ตัวนี้มาแล้วนะนี่ได้2ตัวนี้มาแล้วด้วยโอเค ทีนี้นะครับทุกคนอีกตัวหนึ่งนะครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้นะครับ Demon Lord นะครับอันนี้ร่างปกตินะแล้วก็อันนี้เป็นร่าง Shiny นะครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวพี่จะมีรูปตัวอย่างให้ดูนิดนึงนะครับรูปตัวอย่างตอนที่พี่เปิดประตูนะครับเข้าไปเล่นนะครับนี่นะครับอันนี้คือรูปนะครับที่พี่เข้าไปเล่นกับน้องอีกคนหนึ่งก็คือเนี่ยน้องเขาได้ประตูลับมาใช่ปะแล้วพี่เข้าไปเล่นด้วยนะครับเห็นปะมีโอกาสที่พี่จะได้ 2% นะแต่ว่าน้องคนที่เปิดเนี่ยเขาจะได้ตัวเนี้ย 100% เลยนะครับประมาณนี้นะครับส่วนประตูที่เป็น Mythic ก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนี่ประตู Mythic อันนี้คือพี่เป็นเจ้าของประตู Mythic นะครับพี่เป็นคนเปิดพี่ก็จะมีโอกาส drop ไอตัวนี้อยู่ที่ 6% นะครับนะ curse ตรงนี้ 6% แต่ว่าคนที่เข้ามาเล่นกับพี่เนี่ยมันก็จะขึ้นบอกเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ส่วน curse เนี่ยก็จะอยู่ 3% นะสำหรับคนที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนเข้าใจกันไหมครับพี่ว่าหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะ ประมาณนี้สรุปแบบสั้นๆง่ายๆเลยละกันนะครับทุกคนนะทำยังไงก็ได้นะครับนะให้เรานะครับหาประตู Mythic เล่นให้ได้นะครับสำหรับคนที่อยากได้ตัวลับจะโซโล่มาเองก็ได้หรือว่าจะไปเล่นกับคนอื่นก็ได้นะครับไปเซิร์ฟรวมเล่นกับคนอื่นก็ได้นะครับยังไงก็ได้ให้เราหา Mythic มานะครับนะสมมติเรามี Mythic แล้วนะครับเราก็เข้าไปเล่นแค่นั้นแหละโอกาสที่เราจะได้ตัวลับก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราแล้วนะครับนะทุกคนแล้วก็เสริมนิดนึงนะครับมันมีโอกาสได้อันนี้ด้วยนะเนี่ยไอ้ mini lucky potion ก็คือเหมือนเป็นสำหรับไอเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ lucky คูณ 1.5 นะพี่ไม่แน่ใจว่าคูณ 1.5 หรือเปล่านะก็คือสุ่มตัวแล้วดวงเราจะดีขึ้นนะพี่เคยกดใช้ไปแล้วนะมันจะใช้ได้5นาทีนะก็หมดไปประมาณ 20,000 ถึง 40,000 เพชรมั้งจำไม่ได้นะก็ไม่ได้ตัวลับนะเคยใช้ไปแล้วนะรู้สึกว่าจะ drop จากMythic นะ Mythic น่าจะการันตีนะเดี๋ยวดูรูปภาพก่อนนะเมื่อกี้รูปภาพMythic นะเดี๋ยวดูก่อนดิ อันนี้ประตูอันนี้นะครับสำหรับประตู Mythic โอกาส drop น้ำยาอยู่ที่ 75% นะครับถ้าเกิดว่าเป็นประตูลับนะครับจะ drop เนี่ยเห็นปะ mini lucky potion นะครับ 100% นะอันนี้คือประตูลับนะประตู secret นะครับแต่ว่าพี่ไม่ได้เป็นคนเปิดนะย้ำอีกทีหนึ่งต้องเป็นคนเปิดถ้าคนเปิด secret ก็ drop ตัวลับไปเลยแบบ 100% นะครับแล้วตัวที่เก่งที่สุดตอนนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็น meta ที่สุดนะครับก็คือตัวนี้นะทุกคน ตัวนี้นะครับเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตัวที่ตีแรงที่สุดในเกมตอนนี้นะถ้าเป็น buff Almighty นะครับทุกคนนี่ประมาณนี้นะครับชื่ออะไรพี่ก็ไม่รู้จักนะครับตัวนี้นะตัวนี้มันเหมือนกัดเลยไม่รู้ว่าใช่กัดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็ค่อยๆหาไปนะครับนะทุกคนนะค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะน่าจะอยู่กันอีกยาวๆนะครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเดี๋ยวพี่จะไล่ตอบให้ละกันนะครับทุกคนนะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ